สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ทีมงานยังทำงานกันอยู่นะครับ แล้วก็ เราจะมีการไปสัมมนาเร็วๆนี้นะครับ อีกประมาณ 2-3 วัน วันนี้ก็เป็นวันที่ 24 เดือน 8 นะครับ ปี 2563 24 เดือน 8 วันจันทร์นะ วันจันทร์ที่ 24 นะครับนะ ก็ เดี๋ยวงานสัมมนาครั้งนี้ก็จะมีการ เล่นกิจกรรมกันเยอะแยะมากมายนะครับ แต่ก่อนอื่นที่เราจะเริ่มกิจกรรมกันก่อนเนี่ย เราจะมีการแบ่งทีม
เรามีทั้งหมด3ทีม
มีทั้งหมด 3 ทีม 3 ทีม เดี๋ยววันนี้จะเริ่มทำการจับแบ่งสายทีมนะครับ ว่ามีทีมไหน ใครจะได้ไปอยู่กับใครบ้าง โดยเริ่มจากแผนก packing ก่อน เริ่มจากแผนก packing ก่อนนะครับนะฮะ นี่น้องบีก็จะไป packing นะน้องบี packing ก็จะจับฉลากขอให้ได้ทีมใครทีมใคร
ทีมใหญ่อยู่กับพี่เอ๋โอเค
อ้าวลองเปิดมาเปิดมาครับ
เปิด เตรียมจดชื่อ
ว้าวน้องบีมอยู่ทีมพี่หนุ่มนี่เอง
จอยจี๊ดจ๊าด
จอยจี๊ดจ้านี่จอยเทอร์โบจอยเทอร์โบล้วงไปแล้วล้วงไปแล้วจอยเทอร์โบล้วงไปแล้ว เปิดมา อ้าว
เอาไว้พี่โปเลยไว้พี่โปไว้พี่โป
นี่เด็กตัวจี๊ดตัวจี๊ดนี่ฝ่าย test ครับฝ่าย test ตัวจี๊ดเลยฝ่าย test ตัวจี๊ดนะครับ เราก็จะมาดูกันว่าเขาได้อยู่เนี่ยมาให้กูดูก่อนเร็วๆคุณอะไรครับคุณอะไรฮะ
พี่เอ๋
พี่เอ
เอาไว้ไหมพี่โป
ไอ้บอล
เอาไว้ไหมพี่โป
ไอ้บอลนี่ก็ฝ่ายช่างนะฮะนี่ฝ่ายช่างนะครับตาหนวดของเราฝ่ายช่างนะครับนะ ฝ่ายช่างเราก็จะแบ่งพี่โอ นี่ แน่นอนจริงๆแน่นอนจริงๆนี่คุณศักดิ์ก็อยู่ฝ่ายช่างนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาดู
พี่เอ
เรามาดูกันพี่โอ
พี่โอ เฮ้ยผู้ชายสองคนแล้วเว้ย
น้องพลอยมานี่ฝ่ายออฟฟิศนะครับฝ่ายออฟฟิศนะฮะโอ้ยสาธุสาธุสาธุ
เอ๋ใช่ไหม แม่ตายรู้ทุกคนเลยเหี้ยอะไรวะ
สาธุสาธุ สาธุสาธุสาธุน้องพลอย
พี่เอ๋แน่นอนพี่เอ๋ยังไม่ออกเลย
น้องพลอย น้องพลอยน้องพลอย น้องพลอยน้องพลอยโอ้ย น้องพลอยพี่เอ เอาไปส่งเอาไปส่ง
จับใหม่
น้องโบน้องโบ
จับใหม่เลยเหรอไอ้บอย
น้องโบ น้องโบพี่โนโอ้โหกูเจอแต่ตัวนุ่มนิ่มทั้งนั้นเลยโอ้
พี่เอ๋
โอ้ยข้าวกระซ้าย
มึงก่อนเลย B A B A B A
น้องสอง น้องสองน้องสอง ล้วงทีละคนนะล้วงทีละคนนะค่อยเดี๋ยวรอเปิดก่อนรอเปิดก่อนเปิด เปิดแล้วเปิดเปิด
ให้หนูลุ้นก่อน
ไม่ได้ลุ้นพร้อมกันเปิดให้ช่างเห็นด้วย
เหี้ยแล้ว
กูจะบอกให้ กูจะบอกข่าวนี้พี่เอ๋เอ๋สาม
โอ้
แต่ทีมหนูแม่งแต่ละคน
มีบอลดู
โอ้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 
ไอ้บอล บอยสัก
โอ้โหไอ้เหี้ยแม่งลุ้นสามแถวไอ้เหี้ย
โอ้ โอ้ โอ้
พี่เอ๋
โอ้
โอ้ไม่ใช่พี่เอ
ไอ้มาลีมึงยังไม่รอด มึงยังไม่รอด
พี่เอพี่เอเอาไปลงทะเบียนเอาไปลงทะเบียนเอาไปลงทะเบียน ลงทะเบียน คุณหมอนทองคุณหมอนทอง
พี่เอ๋
โอ้ยเต็มเต็ม
ไอ้แชมป์ไม่โอ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ขออย่างเดียวอยากเป็นทีมพี่เอ
ชีวิตบัดซบชีวิตบัดซบจริงๆนะหนูขอสวดมนต์สาธุสาธุ สาธุน้องโอ่งของเราเปิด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 
ทีมพี่หนุ่มค่ะ
เอ้ยรอดไป รอดไป
มันมี 13 ไม่รู้มึงแถมทีมใคร
แชมป์เป็นตัวแถมตัวแถมตัวแถม
ตัวเสริมตัวเสริม
ก็มึงเข้าทีมใครก็ทีมนั้นก็มี4ไง
มีห้า
มี5 เออ5
มาดูกันครับ ใครจะได้ FC แชมป์
มันมี 3
สามทีมสามทีมอยู่ในนั้น
มีสามทีมมีสามทีม
นี่มึงเปิดอันนี้ก็ได้ในนั้นมึงลุ้นเอาก็ได้นี่
ไม่ต้องเปิด
ไม่เขาลุ้น เดี๋ยวเขาลุ้นอยู่
สามแถว สามแถว
อันนี้เราก็ได้รายชื่อ มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้รายชื่อก็มาอยู่ในมือผมเรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าใครอยู่ทีมอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมก็จะ list รายชื่อให้ฟังนะครับ ทีมพี่โอก็ได้แก่คุณศักดิ์นะครับ คุณศักดิ์นะครับ แล้วก็มีน้องบอล นะครับ ทีมช่างของเราทั้งสองคนเลย แล้วก็น้องสองฝ่ายแอดมินนะครับ ทีมพี่โอแล้วก็น้องแช็คก็เป็นฝ่ายแอดมินนะครับ นี่ก็จบไปหนึ่งทีมของพี่โอนะครับ น้องของพี่เอก็มีน้องดิ่ง ก็เป็นฝ่ายทีมทดลองสินเป็นฝ่าย test ทดลองสินค้านะครับ น้องพลอยเป็นฝ่ายออฟฟิศนะครับ แล้วก็น้องเมย์ฝ่ายแอดมินนะครับ อยู่ทีมพี่เอ แล้วก็คุณหมอนทองน้องมาลีนะครับ อยู่ทีมแอดมินนะครับ อยู่ทีมพี่เอนะครับ แล้วก็คนสุดท้ายตัวแถมนะน้องแชมป์ เพิ่งได้ไปเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับนะก็ แล้วก็ทีมผมก็มีน้องบีมนะครับ น้องบีมน้องจอย น้องปูฝ่ายออฟฟิศน้องจอยฝ่าย packing นะครับ น้องบีมฝ่าย packing แล้วก็น้องโอ่งก็เป็นแอดมินนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าวันกิจกรรมมันจะสนุกขนาดไหนแค่เริ่มต้นเท่านั้นเองนะครับ ผมหวังว่าทุกคนน่าจะกดติดตามกันไว้นะครับ แล้วก็อย่าลืม Subscribe กดไลค์แล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอต่างๆ ที่พยายามทีมงานพยายามสร้างสรรค์มาให้นะครับนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อ